เที่ยววัดสระเกศเนี่ย สนุกกว่าที่คิด
คิงกลับมาก่อน ยังไม่เปิดคลิปเลย
เฮ้ยลืม งั้นกลับมาก่อน งั้นมาเริ่มตั้งแต่การเดินทางเลยดีกว่า วันนี้พวกเราก็เดินทางมาโดยรถเมล์สาย ห้าหนึ่งหนึ่ง จากแยกบางนา แล้วก็มาลงป้ายท่าเรือผ่านฟ้า แล้วก็เดินมาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ สำหรับใครที่สะดวกอยากจะเดินทางมาด้วย เอ่อ เอ็ม อาร์ ที นะคะ สามารถเดินทางมาลงที่สถานีสามยอด แล้วก็ต่อรถเมล์สายแปด หรือว่าเดินมาอีกประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ก็จะเจอกับวัดสระเกศอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในป้ายบอกทางในวัด และเขาก็ยังมีจุดสแกน คิว อาร์ Code ไว้สำหรับดูผังวัดได้ด้วยนะ
อันนี้นะคะเป็นที่สแกนแผนที่แนะนำจุดสักการะบูชาค่ะของวัดสระเกศนะคะ อันนี้เราก็ได้สแกนมาแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นโพอธิษฐานนะคะ ก็สามารถเสริมชะตาได้นะคะ ชุดละยี่สิบบาทเนาะ เราก็จะได้ใบโพทองนะคะ ใบละยี่สิบบาทได้หนึ่งใบนะคะ ก็สามารถเขียนชื่อ เขียนคำอธิษฐานนะคะ แล้วก็ไปแขวนไว้ข้างบน เอ่อ กำแพงได้นะคะ สวดอธิษฐานเสร็จนะคะ ก็สามารถเดินมาตีฆ้องได้ณจุดนี้ได้เลยค่ะ แต่นี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ แล้วก็ชมในจุดถัดไปได้เลยค่ะ
โดยจุดแรกที่เราจะไปก็คือพระบรมบรรพตหรือที่เราเรียกกันว่าภูเขาทองนั่นเอง โดยระหว่างทางที่เราไปนะคะ ก็จะมีร้านค้าของฝาก แล้วก็ใครที่อยากจะเช่าชุดไทยเนี่ย ที่นี่เขาก็มีบริการด้วยนะคะ
อันนี้นะคะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของทางวัดสระเกศค่ะ ตรงป้ายนะคะจะบอกว่าคนไทยขึ้นฟรีค่ะ ส่วนต่างชาติจะจ่ายหนึ่งร้อยบาทต่อคนนะคะ
นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นพระบรมบรรพตภูเขาทองนะคะ จะมีบันไดนะคะ ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปนะคะ ไปกันเลย
ทางเดินขึ้นในช่วงแรกเนี่ยจะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่ทำให้ไม่ร้อนมากค่ะ แต่พอสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะไม่มีต้นไม้บังแดดแล้ว แนะนำว่าให้พกร่มหรือว่าหมวกมากันแดดกันด้วยนะคะ แล้วก็ระหว่างทางขึ้นเนี่ยถ้าเหนื่อยก็จะมีคาเฟ่ให้ได้นั่งพักผ่อนกันด้วยค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาของคาเฟ่นะคะ ก่อนที่เราจะเดินกันถึงยอดภูเขาทองนะคะ เรามาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของวัดสระเกศกันก่อนดีกว่าค่ะ วัดสระเกศนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อภูเขาทองเนี่ย เป็นวัดโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่นอกกำแพงเมือง ริมคลองมหานาค ตรงที่บรรจบกับคลองบางลำพูค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ชื่อว่าวัดสระแก ต่อมาได้มีการสถาปนาขึ้นใหม่ทั้งพระอารามในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือรัชกาลที่หนึ่ง และพระราชทานนามว่าวัดสระเกศค่ะ ซึ่งแปลว่าชำระพระเกศา ส่วนเจดีย์ภูเขาทองนะคะ เริ่มสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สามค่ะ โดยเลียนแบบมาจากภูเขาทองในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เดิมมีความต้องการที่จะสร้างความเป็นลักษณะพระปรางสามย่อมุมไม้สิบสอง แต่ระหว่างการก่อสร้างนะคะ พระปรางเนี่ยเกิดทรุดเพราะว่าอยู่ริมคลองดินอ่อนนะคะ ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ จึงได้ยุติการสร้างไปค่ะ ต่อมานะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่สี่ค่ะ ได้เข้ามาซ่อมแซมเปลี่ยนแบบมาเป็นแบบทรงภูเขาทองนะคะ แล้วก็มีพระเจดีย์ทรงลังกา เปลี่ยนชื่อเป็นบรมบรรพตค่ะ ก่อสร้างแล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เมตร พระบรมบรรพตเป็นที่ตั้งพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอันได้มาจากประเทศอินเดีย ซึ่งขุดจากเนินพระเจดีย์เก่าในเมืองกบิลพัสดุ์ค่ะ
ถอดรองเท้า ขึ้นลงสะพานครับ Do not take off your shoe. Do not take off your shoe. เข้าข้างในไม่ต้อง
เมื่อขึ้นมาถึงแล้วนะคะ พอเดินเข้ามาด้านในเนี่ย ก็จะพบกับพระพุทธนิมิตพิชิตมาโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถค่ะ
ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นสวรรค์นะคะ แต่ว่า วันที่เรามานะคะ เราไม่สามารถขึ้นได้นะคะ เพราะว่า ป้ายติดไว้ว่ากำลังดำเนินการบูรณะนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ที่พาขึ้นข้างบนไม่ได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นด้านที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนทองนะคะ ก็จะจำหน่ายเป็นชุดนะคะ ก็ชุดละยี่สิบบาทนะคะ สามารถ หยิบได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หยอดตู้ทำบุญณจุดนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปนั่ง กราบไหว้ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ วางธูปกับดอกไม้นะคะ
ทางด้านนี้คือพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับมาจากประเทศอินเดียค่ะ สามารถเดินเข้าไปสักการะได้ค่ะ เนื่องจากบริเวณด้านบนกำลังบูรณะ เราเลยทำบุญกันอยู่ด้านล่างแทนค่ะ ซึ่งบริเวณรอบๆพระบรมสารีริกธาตุก็มีพระอีกหลายองค์ให้ได้สักการะเลยค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศจากอินเทอร์เน็ตที่หามาให้เพื่อนๆดูแทนค่ะ
และนี่คือจุดที่ถูกกำหนดว่าคือสะดือประเทศ และยังถือว่าเป็นสะดือเมืองของกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ สำหรับสะดือเมืองของกรุงเทพมหานคร ถูกกำหนดมาตั้งแต่ช่วงช่วงเริ่มสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ แต่ปัจจุบันระวางแผนที่แบบจุดกำเนิดไม่ถูกนำมาใช้แล้ว เพราะถูกแทนที่ด้วยระบบ ยู ที เอ็ม ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลค่ะ ศูนย์กำเนิดบนแผนที่บนภูเขาทองจึงเหลือไว้เพียงความเชื่อที่เป็นมงคล เมืองว่าเป็นสะดือประเทศ ส่วนหมุดนี้ก็ได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับขอพร โดยเชื่อว่าหากต้องการขายที่ดินหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินต้องมาขอพรที่หมุดนี้ค่ะ
เมื่อลงบันไดมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งอยู่ติดกับรูปปั้นจำลองตามตำนานที่เรียกว่าแร้งวัดสระเกศค่ะ
ในอดีต วัดสระเกศเป็นจุดที่ทางการได้นำศพของคนที่ตายจากโรคห่าระบาด ซึ่งมีคนตายมากถึง สี่หมื่น คน ในทุกตารางนิ้วนั้นเต็มไปด้วยซากศพ ทำให้กลายเป็นจุดศูนย์รวมของแร้งนับพัน โดยจะขุดหลุมแล้วเอาศพมากองรวมกัน เพราะจำนวนศพนั้นมากมายจนไม่สามารถเผาได้ไหว เลยใช้วิธีให้แร้งกำจัดศพแทนให้ และสาเหตุที่ต้องเป็นวัดสระเกศนั้น ก็เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนมีกฎห้ามเผาศพกันในเมือง และประตูเมืองที่สามารถนำศพผ่านได้ ก็มีอยู่เพียงประตูเดียวเท่านั้น ที่เรียกกันว่าประตูผี ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสระเกศมากที่สุดนั่นเอง
และเมื่อเดินมาถึงด้านล่างสุดแล้ว ก็จะพบกับหลวงพ่อโตค่ะ สามารถแวะนมัสการกันได้นะคะ สถานที่ต่อไปคือถ้ำจำลองพระพุทธรูปจากเมืองบาบิยัน ประเทศอัฟกานิสถานค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่เป็นมรดกโลก และถูกทำลายไปแล้ว และที่นี่ยังมีคัมภีร์ที่จำลองอายุถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีด้วยค่ะ เมื่อเดินออกมาแล้วบริเวณข้างๆถ้ำบาบิยันนะคะ ก็จะพบกับการประดับโคมสวยงาม แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ตรงตรงตรงเลี้ยวซ้าย
โดยจุดต่อไปที่เราจะไปกันก็คือพระวิหารพระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลญาณบพิตรค่ะ ซึ่งพระอัฏฐารสนี้นะคะ เป็นพระยืนที่สูงที่สุดในกรุงเทพ และมีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ผู้คนส่วนใหญ่นิยมมาขอพรเรื่องสุขภาพและความสำเร็จค่ะ สถานที่สุดท้ายที่เรามากันก็คือพระอุโบสถค่ะ โดยเราจะพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรมเป็นหลักนะคะ มาเริ่มกันที่ด้านสถาปัตยกรรมกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับพระอุโบสถ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กหลังคาลดสามชั้น มุงกระเบื้อง ประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า โปรดให้สร้างอยู่ทางทิศตะวันออก หรือด้านหน้าพระอารามค่ะ ภายในกำแพงแก้วติดกับพระวิหาร มีซุ้มประตูสี่ทิศ มีพระระเบียงคดล้อมรอบสี่ด้าน หนึ่งร้อยหกสิบสาม องค์ มีพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะและพระพุทธรูปปูนปั้น เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาของพระพุทธรูปนั้นไม่เหมือนกันค่ะ บริเวณรอบๆพระอุโบสถมีซุ้มเสมาตั้งประจำแปดทิศ มีลักษณะแบบกูบช้างหน้านาง ประดับด้วยกระเบื้องใบเสมาคู่ สลักด้วยศิลาประดับกระจกสี ซุ้มเสมามีลักษณะงดงามและได้รับยกย่องเป็นแบบอย่างทางศิลปะค่ะ เมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถจะพบกับพระประธานปางสมาธิองค์ใหญ่และงานจิตรกรรมที่สวยงามค่ะ จิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถนี้เป็นงานฝีมือสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมามีการซ่อมแซมครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่สามและรัชกาลที่เจ็ด จนครั้งล่าสุดในสมัยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้ซ่อมแซมอีกครั้งหนึ่งจนเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ นี่เป็นภาพพุทธประวัติตอนมารวิชัย ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับพระประธานค่ะ โดยบริเวณด้านข้างด้านบนนะคะ เป็นภาพเทพชุมนุม เหนือขึ้นไปถูกแบ่งด้วยเส้นริบบิ้น เขียนภาพฤาษีนักศิษย์วิทยาธรค่ะ ภาพด้านหลังของพระประธานเป็นภาพไตรภูมิค่ะ ระหว่างซุ้มประตูหน้าต่างนั้นวาดเป็นภาพทศชาติของพระพุทธเจ้า เช่น เรื่องอลังกาชาดก กุลุงคมิกชาดก สมุทโฆษชาดก โคธชาดก ปุณณชาดก สุวรรณหงส์ เทวธรรมชาดก มัจฉชาดก เป็นต้นค่ะ
There's an angel in your room tonight as you rest, and it's all you cross that finish line, yeah, that final breath. And I'm wishing you my best goodbyes, but you need them less. So maybe if you find a time, you could wish me the best. So when you go somewhere safer, something greater, I'll keep you close. I see you later, I see you later, I see you.